ก็สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ TJ Automax นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Toyota Alphard นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนแต่ไฮบริดแน่ๆค่ะ เพราะเห็นตัวหนังสือนะ ก่อนหน้านี้คุณลูกค้าใส่ล้อแฟชั่นขอบ 19 ค่ะ มาจัดเป็น Alphard ตัวก้านเยอะขอบ 18 จับคู่กับยาง Bridgestone Turanza น่าจะเป็นสเปค 2350 ขอบ 18 นะคะ ก็เป็นสเปคที่ตรงรุ่นของเขานะ แจ้งให้ทราบเลย แค่ยางอย่างเดียวเนี่ยราคาสูงแน่นอนค่ะ แต่ตัวนี้ได้ทั้งล้อและยางนะ เหตุผลที่คุณลูกค้าเปลี่ยนน่าจะเป็นเพราะใส่ขอบ 19 แล้วมันเป็นซุ้มเกินไป เลยมาเปลี่ยนเป็นขอบ 18 กลับเดิมของเขานะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนเจอปัญหาเดียวกัน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามีล้อเดิมแท้ทุกรุ่นและล้อแฟชั่นมือสองนะ สนใจยังไงโทรมาคุยกันค่ะ รวมติดตั้งถ่วงล้อให้พร้อมใช้งานมีบริการหลังการขาย เทียบเท่ามาตรฐานศูนย์ทั่วไปเลยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ